เริ่มต้นนะครับ
สวัสดีครับ ผมบรรลือฤทธิ์ ศรีวัชรชัยครับ
ครับผมมีชกพิกัด
112ครับ
มาสอบครั้งแรกเป็นไงครับ
111.9ครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ก็2-3 โลครับ
2-3 โลนะวันนี้ชกกลางวันด้วยเจอกับ
ครับ เหนือธรณีจิตรเมืองนนท์ครับ
เจอเจ้าถิ่นด้วยหนักใจไหม
ครับ ไม่ครับ
ไม่หนักใจเคยเจอยัง
เคยเจอครั้งหนึ่งแล้ว
เป็นไงบ้างผลงาน
ชนะมาครับ
ชนะมาวันนั้นชกเท่าไหร่
112เหมือนกันครับ
โอ้น้ำหนักเดิมชกกันนานหรือยัง
ก็ ก่อนโควิดรอบ3มา
ก่อนโควิดรอบ
ครับ
3ก็คือครั้งที่แล้วนู่นเลย
ใช่ครับ
แล้วหลังโควิดนี้ได้ชกบ้างยัง
ก็ชนะน็อกสแกงามมาครับ
สแกงามที่ไหนครับ
อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยกลางวันเหมือนกันมีปัญหาไหม
ใช่ครับ ไม่ครับ
ไม่มีปัญหาซ้อมอยู่ที่
ครับ ค่ายมวยเดชรัตน์ครับ
เป็นไงบ้างผู้บังผู้ซ้อม
ก็มีเสาเอกเสาโทครับมาช่วยปั้มครับ ครับ
แสดงว่าวงในนี่หายห่วง
ครับ
วงนอกวันนี้แลกกับเขาสนุกไหม
สนุกครับ
คิดว่าเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็ จังหวะวงในครับ ครับ
วงในแต่ไม่กลัวเพราะว่า
ครับ ไม่กลัวครับ
ได้เสาเอกเสาโทมาช่วย
ใช่ใช่ครับ
คิดว่าดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะเก็บตัวกี่วันครับไฟนี้
ก็เก็บตัว เกือบ3 อาทิตย์ครับ
เกือบ 3 อาทิตย์อยู่ที่เดชรัตน์เนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมอ้าวน้ำหนักวันนี้ไม่มีปัญหาคุมมา 2-3 โล
ครับ
กลางวันจะฟื้นไหม
ฟื้นครับฟื้น
ไม่มีปัญหาเลย
ครับ
6 ยกสบาย
ครับ
นะครับเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
24ครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
ปล่อยๆประมาณ
54 โลครับ
สูง
59
159 นะครับเราเป็นมวยฝีมือ
ครับ ครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
อ้าวชกมาประมาณกี่ไฟต์แล้วในชีวิต
ก็เยอะครับ เยอะ จำไม่ได้เหมือนกัน
200ไหม
ถึงครับ ถึง
อ้าวฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องครับ ช่วยเชียร์บรรลือฤทธิ์ ศรีวัชรชัยครับ วันนี้ครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับ